สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเหรียญ Gala และ Dogecoin นะครับ ก็ Gala ก่อนเลยนะครับ Gala time frame day นะครับ หลังจากที่หลุดลงมาจุดสำคัญสำคัญนะครับ แถวอ่า ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ อ่า ราคานี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Fibo ใหญ่ สอง Fibo นะครับ นะครับ โซนนี้เลย คือหลุดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ให้ซิกไปแถว รายกลุ่มนะครับ บอกว่า Gala จะกลับบ้านเดิมนะครับ บ้านเก่านะครับ ก็แถว high เดิมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ มาเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย เกือบ เกือบถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็ถ้าไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอาการที่ลงมาไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ยังไงก็ต้องย่อมาให้ถึงนะครับ เพราะมันต้องมา retest ตรงราคา high เดิมนะครับ ก็คิดว่าสำหรับ Gala นะครับ Gala ในช่วงนี้นะครับ ลงมาที่จุด high เดิมไม่ไม่ใช่ว่ากลับตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าดูจาก Bitcoin นะครับ เดี๋ยว Bitcoin พาลงอีกนะครับ เราต้องเผื่อใจกันไว้บ้างนะครับ อ่าผมจะมีเป้าอยู่ในสามเป้านะครับ ที่มองไว้ในตอนนี้นะครับ ที่จะมอง Gala ได้นะครับ ถ้าเกิดอ่าหลุดลงมาจริงนะครับ Gala ก็จะเป็นเป้าที่สองก็ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ส่วน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด น่าจะมายากนะครับ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่คนที่ยังถืออยู่นะครับเนี่ย ในโซนเนี้ย ก็คิดว่ายังมีอยู่คนที่ถือในราคานี้ยังมีอยู่เยอะนะครับ เพราะว่าเรายังประมาทไม่ได้ตราบใดที่ Bitcoin ยังลงอยู่นะครับ ก็จะเป็นเป้าแนวรับสำคัญไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าถ้าเกิดว่าใครที่มี แผนที่จะรับของคือรับเหรียญ Gala นะครับ ผมมองนะครับ มองว่า Gala นะครับ น่าจะขึ้นไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ขึ้นไวเหมือนเดิมเนาะ อันนี้คืออ่าเป็นจุดกระแสที่ อ่าเข้ามากับ Gala เร็วเร็วมากนะครับ ส่วน ส่วนตัวผมมองว่าเท่าที่หลุดลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นจุดสำคัญที่ลงมาแล้วกลับขึ้นไปนะครับ ต้องเจอ อ่า แนว Fibo หลายหลายแนวนะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองจุดสาม สองจุดเก้า นะครับ ประมาณนี้นะ คือเจออยู่อยู่หลายแนวต้านมากเลยนะครับ ก็ใครที่วางแผนเก็บระยะยาวนะครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้เลยนะครับ ในจุด จุดสำคัญสำคัญนะครับ สามไม้นี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง และ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ความยากก็อาจจะมาไม่ครบไม้นะครับ ครบ สองสาม ไม้อาจจะมาไม่ครบ แต่ จุดเดิมเนี่ยเดี๋ยวต้องลงมา test แน่นอนนะครับ ลงมา test แน่นอน สำหรับ Gala นะครับก็ Bitcoin นะครับก็ล่าสุด สามหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วนะครับ โอกาสที่ลงไปก็มีเยอะนะครับ Gala ตาม Bitcoin แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อใน คลิปหน้านะครับสำหรับ Gala เดี๋ยวไปดูเหรียญ Dogecoin ก่อนนะครับ เหรียญ doge นะครับ อ๋อ ทีแรกน่าจะไม่หลุดแล้วนะครับน่าจะไม่หลุดแล้วแถว หนึ่งจุดสี่ นะครับ แถว หนึ่งจุดสี่ นี่ยืนอยู่ได้ตั้งนานนะครับเนี่ย ยืนอยู่ได้ตั้งนานนะแถว หนึ่งจุดสี่ สุดท้ายก็ลงมาแถว หนึ่งจุดสามเจ็ด แล้วก็ยังหลุดลงมาอีกนะครับ ก็ตาม บี ที ซี เหมือนเดิมนะครับ doge แต่ว่า คู่แพรนะครับและ การที่ลงมาเยอะมากๆนะครับใช้เวลาลงมาตั้งแต่โอ้กลาง กลางกลางปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็เกือบผ่านมาแล้วเกือบเกือบปีแล้วนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ โอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะครับมีสูงมากสูงกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ และราคาก็ต่ำกว่าเหรียญอื่นๆด้วยนะครับ แต่โซนอันตรายก็มาด้วยกันนะครับหลังจากที่ผมดูมาแล้วนะครับ โซนอันตรายของเหรียญ doge นะครับ time frame สี่ชั่วโมงก่อนนะครับ นี่นะครับ ลงมาแตะที่ หนึ่งจุดสอง พอดีนะครับ หนึ่งจุดสอง พอดีถ้าหลุดโซนนี้นะครับ หลุดโซน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะมีอีกอีก step หนึ่งที่รออยู่นะครับ แต่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูอาเทอา time frame day นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็คือเป้า high เดิมนะ เหรียญที่เกิดขึ้นมาแล้วก็คือ Gala นะครับกลับบ้านเก่านะครับสำหรับ doge นะครับมีสิทธิ์สูงนะครับถ้าเกิดหลุด โซน Fibo ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะว่า นี่นะครับ ทำไมนะครับ ดูกันให้ชินตาไปก่อนนะครับ Fibo ตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดหลุด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คือเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับบ้านเก่าทีเดียวนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับใครที่มีโปรแกรมที่จะรับตรงนี้นะ ถือว่าโอเคนะครับรับมาถือยาวนะครับถ้าเกิดลงมาจริงๆนะครับถือว่าโอเคมากนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ก็มี กระแส ขาขึ้นที่รุนแรงนะครับถ้าเกิดมีการปลุกปั่นกระแสขึ้นมาหรือยังไงนะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่เหมาะกับการถือยาวนะครับในในช่วงปีนี้นะครับ ปีนี้แค่ต้นปีเริ่มไม่สวยนะปลายปีนี่สวยแน่นอนนะครับ สำหรับ Dogecoin นะครับก็เป็นอ่าผมถือว่าเป็นเป้าที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คาดการณ์ว่าอ่า ก่อนหลุดนะครับก่อนหลุดถ้า บี ที ซี หลุด หลุดอ่าราคา สองหมื่นเก้าพัน จริงๆนะครับอาจจะได้เห็นแน่นอนนะครับ อาจจะได้เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับ Dogecoin เป้า Dogecoin มาดูให้ละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับ เอ็ม เอ ก็ตัดลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เอ็ม เอ สองร้อยนะครับยังไม่กลับตัวขึ้นนะครับ จริงๆมันลงมันก็ลงจากนี้ไม่เยอะแล้วนะครับจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเทียบกัน ถ้าเทียบกันว่า ถ้าวิเคราะห์จากเหรียญนะ หลังจาก ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วขึ้นไปตั้งปีกว่านะครับใคร ส่วนใหญ่จะมีคนถือยาวหรือไม่นะครับจะมีคนถือยาวหรือไม่และใครจะมาตัดใจขายในช่วงนี้นะครับ ถ้าถ้าส่วนใหญ่ถ้าคิดกันอย่างนี้นะครับก็อาจจะไม่ลงไปต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่ถ้าใครตัดใจขายกันขึ้นมานะครับในโซนเนี้ยที่เคยรับกันต่ำๆเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปที่บ้านเก่านะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับอาจจะมาไม่ถึงหรือตกรถนะครับ ถ้ามาไม้นี้นี่ใครที่เป็น เอฟ ซี Dog พลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ปีนี้ถ้าถ้าเริ่มต้นเหรียญที่ดูดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมนะ ก็ไม่ได้ติ่ง Dogecoin เท่าไหร่นะครับแต่เป็นคนที่ดูดูคิดว่าเหรียญเนี้ยจะเป็นเหรียญที่กลับตัวขึ้นและทำกำไรมากที่สุดนะครับ และตอนนี้ถือว่า ถ้าถ้าถ้ามอง มองเป็นขาลงนะครับก็ถ้าลงมาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงมาแล้วนะครับ ก็ลงมาเกือบที่เดิมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อีกนิดเดียวเองนะครับความจริงมันมันดูไม่ห่างกันนะ ก็อีกอีกกี่จุดนะครับประมาณ สี่พัน จุดเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับดอทนะครับจะลงไปได้หรือเปล่าถ้าลงไปได้ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับถือว่าเป็นของดี ยังไงลองลองลองดูตามที่ผมบอกนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ